สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเรามาอยู่กันที่โรงแรมเมอร์เวนพิค สุริวงศ์จังหวัดเชียงใหม่ค่ะ และวันนี้นะคะเราก็มาพร้อมกับหัวข้อสัมมนาที่มีชื่อว่าติดอาวุธพร้อมรบสงครามตลาดทองคำ เอ็กซ์ เอ ยู ยู เอส ดี ค่ะ งานนี้นะคะจัดขึ้นโดย FBS Thailand โบรกเกอร์สากลระดับโลก และบรรยากาศภายในงานจะเป็นยังไงไปชมกันเลยค่ะ
คุณณัฐวุฒิ ภู่มาลี หรือว่าโค้ชนัทนั่นเองค่ะ
คือโบรกสากลจริงๆ เราไปทั่วโลก เพราะฉะนั้นภาษาก็จะบริการ support ให้มันแบบเกือบเกือบทั่วโลกเลย ใครออกออเดอร์ด้วย indicator ไหนมีประสบการณ์แบ่งปันไหมครับ
อาร์ เอส ไอ กับ Sto อย่างทองคำถ้าเกิดว่า อาร์ เอส ไอ ลงมาต่ำกว่า สามสิบ หรือ สามสิบห้า ประมาณนี้
ตลาดมันมีทั้ง sell และ buy อย่างละครึ่งเนี่ย มันควรจะมีกำไรครึ่งหนึ่งแล้วก็ขาดทุนครึ่งหนึ่งถูกไหมเราเราเคยงงไหมว่าทำไมถึงได้ทำให้เราติดลบมากกว่ากำไร มันมีตำราตำราที่เราซื้อไว้แหละ มันจะทำให้เราไปกองอยู่ฝั่งเดียวกันทั้งหมด อยากขายข้าว เขาจะเขียนมาว่าทุกคนกินคาร์โบไฮเดรตเฮ้ยต้องกินข้าวนะ เพราะตำราเขียนไว้ แต่แต่ทีนี้เขาไม่สามารถกองคนทั้งหมดที่นั่งอยู่ในห้องเนี้ยให้อยู่ฝั่งเดียวกันได้หมดเนี่ยครับหลักการตลาด forex ก็คือกองคนให้ได้สัก แปดสิบเปอร์เซ็นต์ก็บอกให้เขาหลงทาง
คุณกฤษดา ภู่มาลี หรือว่าอาจารย์เต้ยนั่นเองค่ะ
อเมริกาซื้อทอง หนึ่งพัน ตัน ข่าวนี้ออกมาเป็นไง ทองขึ้น ประเทศจีนออกข่าวว่าจีนขายทอง หนึ่งพัน ตัน เอามันขายให้อเมริกาไปเมื่อกี้ไง ตกลงทองมันขึ้นหรือลง เห็นป่ะ เพราะฉะนั้นทุกอย่างมีสองด้านนะ
สิบล้านก็ได้มั้งคะ
สิบล้านพอไหมคิดว่าพอไหม
ไม่พอค่ะ
สมมุติว่าเราเรามีอายุที่เหลือสักสี่สิบปีนะ ให้ทุกคนใช้เงินแค่วันละสามร้อยบาท เท่าไหร่ฮะสี่สิบปีวันละสามร้อยบาทเป็นเงินสี่ล้านสามทุกวันนี้สามร้อยพอไหมครับ ไม่พอ
ทุกความสำเร็จต้องมีความหมั่นเพียรครับ
คือทุกคนอาจจะมีอาจารย์ แต่สุดท้ายแล้วทุกคนจะต้องมีวิธีการของตัวเองว่าม้าวิ่งในสนามหรือม้าแข่ง เห็นไหมว่ามันมีแผ่นแบบนี้แผ่นบังตาม้า เพื่ออะไรวะให้มันเห็นแค่ลู่ที่มันจะวิ่งแค่นั้น ชีวิตเราเช่นเดียวกัน ปิดหูปิดตาซะบ้างบางเรื่องเอาชนะตลาด forex คือเรื่องระยะวิ่งครับ นั่นหมายความว่าถ้าท่านมีระยะเพียงพอในการซับออเดอร์ในฝั่งที่สั้นกว่า รอเวลาเฉยๆยังชนะเลยครับ วิธีการก็คือถ้าพอร์ตยิ่งใหญ่ให้ตั้งดาวลดลงเรื่อยๆ เพราะฉะนั้นซีเรียสเรื่องของการออกแบบล็อตดีกว่า อย่าไปซีเรียสว่ากำไรเยอะหรือกำไรกำไรน้อยอ่าหลายท่านอาจจะเคยได้ยินว่า Money Manage คือระยะวิ่ง แต่ความเป็นจริงแล้ว Money Manage คือทุกอย่างในการบริหารเงิน
แม่นไม่มี กราฟไหน ไม่มีเครื่องมืออะไรที่แม่น ไม่มีบอทไหนที่ชนะได้ ชนะได้ได้อย่างเดียวคือ management ของตัวเองครับ
อาจารย์ก็มีการตอบข้อซักถามและว่าการอธิบายอาจารย์อธิบายตั้งแต่ mindset ค่ะทำให้ เขาเรียกว่าเราอะได้รับการปูพื้นฐานเบื้องต้นแล้วก็จนถึง basic